สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้กด Start นะครับ อยู่ตรงที่ผมชี้ลูกศร จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำ1ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4นะครับ ที่ผมวงไว้ ให้จอย1ให้จอยกลุ่ม Telegram นะครับ แล้วก็จอย Channel ข้อ2ก็ Follow ทวิตนะครับ แล้วก็แท็กเพื่อน3คนใต้โพสต์นะครับ ส่วนข้อ3ก็ Follow TikTok นะครับ ข้อ2นี่อย่าลืมแท็กเพื่อน3คนใต้โพสต์ด้วยนะครับ โพสต์ที่เขาปักหมุดไว้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆทำข้อ1ข้อ2ข้อ3เสร็จหมดแล้วก็ ให้เพื่อนๆ กดไปที่ Submit นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ หรือว่าไม่ก็อยู่ตรงบริเวณนี้ จากนั้นเขาก็จะขอที่อยู่ เขาก็จะขอ username ของทวิตนะครับ นี่เลยนะครับ ของเป็น username ของเพื่อนๆนะ หลายๆคนก็คงรู้กันแล้วแหละ จากนั้นก็ให้จอยกลุ่มนะครับ กับจอย Channel แต่เพื่อนๆทำไปแล้วข้างบนเมื่อกี้ ก็ให้เพื่อนๆกด Done เลยนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเขาก็จะขอที่อยู่กระเป๋านะครับ ก็ให้นำที่อยู่กระเป๋า MetaMask หรือว่า Trust Wallet ของเพื่อนๆมาใส่เลยนะครับ กระเป๋าอื่นไม่ได้นะครับ ถ้าของ MetaMask ก็ แล้วแต่ละ Account ครับใน Account นั่นคือ ใช้ได้รหัสเดียวกันหมดเลยครับ ส่วนของ Trust Wallet ก็ของไอ้ Smart Chain เลยนะครับ ของ BEP 20 BSC Smart Chain นะครับ จากนั้นก็เสร็จสิ้นนะครับ ไปดู AirDrop ตัวต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ให้เพื่อนๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกลิงก์เข้ามาแล้วให้เพื่อนๆกด Copy ข้างบนนี้ไปเลยนะครับ Copy ข้างบนไปก่อน เพื่อนๆกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าคัดลอกลิงก์ และเพื่อนไปที่สมมุติว่ากระเป๋า MetaMask นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ MetaMask จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดตรงที่ขีด3ขีดนี่เลยครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ นำที่เราก๊อปเมื่อกี้มาวาง ข้างบนนี้นะครับ แต่นี่ของผมมันเชื่อมต่อไว้แล้วก็ให้เพื่อนๆก็ Copy ที่เมื่อกี้มาวางเลย นะครับ แล้วมันก็จะให้กด ซิงค์ตรงนี้ครับ มันจะให้เรากดเชื่อมต่อกับกระเป๋าเรา ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ กดจอยกลุ่ม Telegram ครับ จอย Channel ครับ เอาจอยกลุ่มนะครับ กด Follow ทวิตนะครับ แล้วก็กด ไปลิงก์นี้แล้วก็ พิมพ์ใต้โพสต์แล้วก็รีทวิต กดหัวใจแล้วก็แท็กเพื่อนใต้โพสต์3คนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ไปอันต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับอันนี้พอเพื่อนๆเข้ามาเพื่อนๆก็กด เชื่อมต่อกับ อีเมลของเพื่อนๆเลยนะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีลองกดดูครับ มันจะให้เชื่อมต่อก่อน จากนั้นมันก็จะให้ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปก็ Meta นะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไร กด Start นะครับ กด Join Airdrop นะครับ กดทำตามที่มันบอกเลยครับ แบบตรงนี้เลยนะครับ โพสที่มันให้รีทวิตก็ ให้เพื่อนๆแท็กเพื่อนใต้โพสต์3คนด้วยนะครับ จากนั้นก็กด Rejection เลยนะครับ แล้วก็กด Rejection อีกครั้งนะครับ อยู่บริเวณนี้ จากนั้นมันก็จะขึ้นให้เราเลือก ตามที่มันบอกนะครับ มันเป็นคำใบ้นะครับ ให้เลือกรูปที่ เหมือนของผมนี่แล็ปท็อปก็เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ จากนั้นก็ ที่อยู่อีเมลนะครับของเพื่อนๆ จากนั้นก็ ที่อยู่กระเป๋า BEP 20ครับ ของเพื่อนๆเหมือนกัน ก็ หรือจะเป็น Trust Wallet ก็ได้นะครับ BEP 20 ก็คือ Smart Chain นั่นแหละครับ ต่อไปก็ ลิงก์โปรไฟล์ทวิตของเพื่อนๆนะครับ ต่อไปก็ ลิงก์รีทวิตโพสต์ของเพื่อนๆนะ ต่อไปก็ โปรไฟล์ YouTube ของเพื่อนๆนะครับ ต่อไปก็กด I have ตรงนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปดู คลิกเข้าไปดูลิงก์นี้ก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็กด I have นะครับ จากนั้นก็ที่อยู่อีเมลของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็กด I have แล้วก็ I have อีก จากนั้นก็กดโปรไฟล์ Instagram ของเรานะครับ แล้วก็ I have I have แล้วก็ Done นะครับ ถ้าใครยังไม่จอยกลุ่มพวกนี้ เอาแค่หนึ่งกลุ่มนะครับ เพราะว่า 1 2 หรือ 1 2 รู้สึกว่ามันจะเต็มแล้ว จากนั้นก็เสร็จสิ้นนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลย มาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ กด Start นะครับ กด Join Group นะครับ แล้วก็ทั้งสอง แล้วก็กด คอนตัมนะครับ Username ของ Telegram ของเรานะครับ กด Follow ทวิตนะครับ กด Retweet โพสต์ที่ปักหมุดไว้ แล้วก็กดแท็กเพื่อน 3 คนใต้โพสต์นะครับ แล้วก็ที่อยู่ Username ของ Telegram ของเรานะครับ จากนั้นก็ที่อยู่ของ PTX นะครับ ก็ให้เพื่อนๆก๊อปที่อยู่ของ BEP 20 มาเลยนะครับ จากนั้นก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ นี่อันตรงนี้ผมมาเริ่มทำใหม่ เพราะว่าผมมาทำไว้ช้าเกินแล้วก็เขาให้เริ่มทำใหม่ อันนี้รู้สึกว่าผมจะได้แล้วนะ แต่ได้มาแค่2เหรียญ 2เหรียญก็เอาครับ ทีนี้ก็เริ่มทำกันเลยนะครับ กดสตาร์ทนะครับ กดจอย airdrop นะครับ กด Registration นะครับ ถ้ากด Registration ไม่ขึ้นก็เพื่อนๆต้องทำตามนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็หาคำในนี้ให้ตรงกับรูปภาพนะครับ จากนั้นก็ ที่อยู่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ที่อยู่กระเป๋า แล้วก็ลิงก์โปรไฟล์ของเรานะครับ ลิงก์โปรไฟล์ทวิต ลิงก์รีทวิตของเรานะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดเข้าไปลิงก์นี้แล้วก็อย่าลืม กด Follow กด retweet กด retweet กดหัวใจแล้วก็กดคอมเมนต์ใต้โพสต์แท็กเพื่อน3คนด้วยนะครับ กด I have เลยครับ I have joined เลยนะครับ แล้วก็ลิงก์อินสตาแกรมของเรานะครับ แล้วก็กด I have อีก แล้วก็ I have อีก แล้วก็กด Done นะครับ กดเข้าไปจอยเลยครับ กลุ่มไหนก็ได้ กลุ่มไหนมันเต็มก็ไม่เป็นไรครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับตัวของ Hewland นะครับ มาของอีกตัวนะครับ ให้เพื่อนๆกด Start นะครับ กด Join Airdrop นะครับ กด Submit นะครับ ถ้ากด Submit แล้วมันยังไม่ขึ้นแบบนี้ก็ให้กดทำตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็กด Done นะครับ Done มันจะอยู่ตรงนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆกด follow นะครับ follow ตามไปตามลิงก์นี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ copy profile ของ Twitter ของเรามาด้วยนะครับ กด follow เสร็จ จากนั้นเขาก็จะขอ ที่อยู่กระเป๋า BEP 20 ของเรานะครับ จะใช้ตัวของ MetaMask หรือได้ MetaMask อะไรนี่ จะใช้ตัวของ MetaMask หรือได้หรือว่าของตัว Trust Wallet ก็ได้นะครับ ลิงก์ที่อยู่กระเป๋ามันก็เหมือนกันหมดเลยครับ ถ้าเป็นของ BEP 20 มันเหมือนกันทุกตัวเลยครับ จากนั้นก็กด balance นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ balance อยู่ตรงนี้